สวัสดีครับคลิปนี้เรามาแจ้งเตือนเงินเข้าออกของธนาคารกสิกรไทยกันนะครับ เราต้องมี สอง อย่างอยู่ในเครื่องนะครับ ก็คือมี ไลน์ นะครับ ก็คือ KBank Live นะครับ และอย่างที่ สอง ก็คือมีแอป K PLUS นะครับ แล้ว ไลน์ นะครับ นี่นะครับรายชื่อ KBank Live นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ add ไลน์นี้ไว้ใน ไลน์ นะครับ ก็คือ S I นะครับ แล้วก็ KBank Live นะฮะ แล้วก็เราก็จะมีไลน์นี้นะครับ หลังจากนั้นเรากดเข้าไปนะครับ เราไปทำรายการที่นี่ก่อนเลยนะครับ แล้วไลน์นะครับเขาจะมีรายการตรงนี้เห็นไหมครับ บริการแจ้งเตือนเงินเข้าออกฟรีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่เห็นนะครับ เราอาจจะเอ่อเนี่ยนะครับเราอาจจะเลื่อนขึ้นลงได้นะครับ โดยการกดตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับเขาบอกว่าจะรู้การเคลื่อนไหวนะครับ ทั้งบัญชีธรรมดาของเรานะครับ บัญชีเครดิตก็ได้นะ แล้วแต่เราจะติ๊กไปนะ เรามีกี่บัญชีเราก็สามารถจะติ๊กไปได้เลยนะครับ เราจะสมัครใช้งานนะครับ เราก็ติ๊กไปเลยนะครับ ถึงหน้านี้นะครับเขาบอกว่าแจ้งเตือนเงินเข้าออกนะ ตั้งแต่บาทแรกเลยนะครับ แล้วก็แจ้งเตือนยอดบัตรเครดิตนะฮะแล้วก็แจ้งเตือนธุรกรรมที่ต้องสงสัยนะครับ และสิทธิประโยชน์อื่นๆอีกมากมายนะฮะหลังจากนั้นนะครับ เรายืนยันตัวด้วย K PLUS นะฮะเห็นไหมครับ เราต้องมี K PLUS ก่อนนะฮะตอนนี้เขาเข้ามาที่ K PLUS แล้วนะฮะเราก็ต้องใส่รหัสของ K PLUS นะครับ มาถึงนี่เราก็กดยืนยันเลยนะครับดำเนินการสำเร็จนะครับ ผมไม่มีรหัสผู้แนะนำนะ อันนี้นะครับ เราก็กดต่อไปเลยนะครับ ตรงนี้เขาบอกว่ากรุณายืนยันการลงทะเบียน KBank Live นะครับ เราก็ยืนยันเลยนะครับ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ เราจะให้เขาแจ้งเตือนบัญชีไหนบ้างนะครับ ปัจจุบันนี้ผมมีอยู่ สาม บัญชีนะฮะเราจะให้แจ้งเตือนทั้งหมดเลยหรือเปล่า ถ้าแจ้งเตือนทั้งหมด เราก็มาคลิกตรงนี้นะครับ เป็นบัตรเครดิตผมด้วยนะ หลังจากนั้นเราก็กดต่อไปนะครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ เขาบอกว่าได้ดำเนินการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตั้งค่าความสนใจของคุณ กดต่อไปเลยนะครับ
ตรงนี้ก็แล้วแต่เรานะครับ กดยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะ ผมกดไม่ยินยอมนะ
กดยืนยัน ผมลองออกไปดูนะครับ คุณลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว พอหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เมนูที่แต่เดิมนะครับ ที่เป็นการแจ้งเตือนนะเขาก็จะหายไปแล้วนะครับ แล้วเราลองมาทดลองดูกันนะครับ เราทดลองทั้งโอนเข้าและโอนออกนะครับ ว่าเขาจะเตือนอย่างไรนะครับ ผมได้ทำการทั้งโอนออกจากบัญชีกสิกรนะครับ หรือว่าโอนเข้ามานะครับ เราไปดูผลงานกันนะครับ อันนี้ผมโอนออกไปนะ เห็นไหมครับ ตัวสีแดงๆร้อยบาทนะครับ อันนี้ผมโอนเข้ามาจากธนาคารกรุงเทพเข้ามานะห้าสิบบาทเห็นไหมฮะเราทำรายการนะครับเขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะฮะรวมทั้งบัตรเครดิตของเราด้วยนะครับ อันนี้เป็นบริการฟรีนะครับของแบงก์กสิกรนะฮะโดยการเข้ามาเช็คใน ไลน์ของเรานะครับ อยู่ใน ไลน์ของเรานะครับ KBank Live นะครับ คลิปนี้เป็นการตั้งค่าแจ้งเตือนนะครับ การโอนเข้าโอนออกของแบงก์กสิกรนะครับ โดยเราต้องเข้ามาดูใน ไลน์นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ